ต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะต้องบอกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าสื่อเนี่ยมันเข้าถึงง่ายขึ้นนะคะวันนี้ก็จะพามาดูในเรื่องของสื่อดิจิทัลในยุคดิจิทัลแบบนี้เนี่ยมันมีในเรื่องของภัยออนไลน์เกิดขึ้นง่ายเหมือนกันนะคะวันนี้นี่ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าภัยทุกสิ่งอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นจากปลายนิ้วคลิกถ้าเราใช้สื่อออนไลน์แบบไม่ถูกต้องนะคะนอกจากนี้เนี่ยโดยเฉพาะภัยออนไลน์กำลังระบาดหนักในยุคปัจจุบันด้วยวันนี้ค่ะมีห้าภัยนะคะที่เป็นภัยออนไลน์ยอดฮิตค่ะที่คนร้ายชอบตีเนียนมาหลอกเรานะคะหรือว่าหลอกคุณหลอกคุณผู้ชมค่ะมีอะไรบ้างและจะป้องกันตัวได้อย่างไรวันนี้ค่ะติดตามได้จากคลิปพิเศษของเราค่ะ
ภัยออนไลน์ ที่คนร้ายตีเนียนหลอกคุณแบบแนบเนียน มาดูกันว่า ห้า ภัยออนไลน์ยอดฮิตที่คนร้ายชอบใช้ตีเนียน หลอกคุณมีอะไรบ้าง แล้วเราจะป้องกันตัวเองได้อย่างไร ภัยที่หนึ่ง ซื้อของแต่ได้กล่องเปล่า หรือไม่ได้อะไรเลย คนร้ายมักตั้งร้านหลอกในแพลตฟอร์มต่างๆ ใช้ภาพสวย ราคาถูก แล้วหายเงียบหลังรับเงิน หรือส่งของมาแต่ไม่ตรงปก วิธีการป้องกันตัวเองนั่นก็คือ เช็ครีวิวจากผู้ซื้อรายอื่นๆ เลือกบริการเก็บเงินปลายทางปลอดภัยที่สุด ภัยที่สอง ลงทุนแล้วรวยเร็ว แต่เจ๊งไวกว่า มิจฉาชีพมักอ้างผลตอบแทนที่สูงเกินจริง เช่น ลงทุนหมื่น ได้คืนแสนในไม่กี่วัน บางครั้งใช้ชื่อองค์กรใหญ่ หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงมาหลอกให้เชื่อ วิธีการป้องกันตัวเองนั่นก็คือ อย่าเชื่อคำโฆษณาที่ดูดีเกินจริง ภัยที่สาม รักลวงหลอก ภัยออนไลน์ที่แฝงความอ่อนไหว คนร้ายจะเข้ามาตีสนิท คุยหวานทำให้เหยื่อหลงเชื่อว่าใช่ ก่อนอ้างเหตุให้โอนเงิน วิธีการป้องกันตัวนั่นก็คือ อย่าโอนเงินให้คนที่ไม่เคยเจอตัวจริงเด็ดขาด ภัยที่สี่ ขู่จนโอน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ มาในรูปแบบของเจ้าหน้าที่รัฐ ตำรวจ ศาล ธนาคาร แจ้งว่าคุณมีความผิดหรือเกี่ยวข้องกับคดี แล้วขู่ให้โอนเงินเพื่อตรวจสอบ หรือให้กดลิงก์ที่ฝังไวรัสดูดเงิน วิธีการป้องกันตัวนั่นก็คือ หน่วยงานรัฐไม่มีนโยบายขอข้อมูล หรือให้โอนเงินผ่านโทรศัพท์ วางสายทันทีแล้วโทรสอบถามที่หน่วยงานจริงเท่านั้น ภัยที่ห้า ยาดีเวอร์สรรพคุณเกินจริง มีการรีวิวปลอม ใช้ภาพบุคคลที่มีชื่อเสียงหลอกลวง วิธีการป้องกันตัวนั้นก็คือ ตรวจสอบออ ยอและชื่อบริษัทผู้ผลิต ปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ยาใดๆ รู้เท่าทันไม่ตกเป็นเหยื่อ หากสงสัยว่าโดนหลอกโทรแจ้งสายด่วนตำรวจไซเบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือแจ้งความกับตำรวจใกล้บ้านได้ทันที